ที่เห็นข้างหน้านี่คือค่ายทหารพม่านะ นี่เราเข้ามาในประเทศพม่าแล้วนะเนี่ย ความยามมองลงมา เป็น signature เลยครับ รีบลงก่อนหนึ่งซ้อนสองขึ้นไม่ไหวแล้ว อ๋ออยู่เบิร์มอยู่ร่องคูเลตนั่นก็คือ วัดปิล็อก วันนี้เห็น วิวตรงนี้ผมชอบเดี๋ยวขอจอดรถ ลงมาเก็บภาพสักหน่อย แดดเริ่มร้อนนะ ดูวิวไว้ นั่งพักก่อน เอ้ย ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิวทางขึ้นเหมืองปิล็อกเดี๋ยวพวกเราต้องพักรถก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเหม็นไหม้ รถก็อืดไม่มีแรงแหละ พักรถพักคน พาชมทะเลหมอกตอนเก้าโมงเช้า <laughs> อืม อันนั้นเห็นไกลๆน่าจะเป็นน้ำเนาะ
อยากจะไป ให้ไกลจน
ยินดีต้อนรับ
ขอบฟ้า
ชาวบ้านอีต่องยินดีต้อนรับทุกท่าน
ตามสัญญา ที่เคยมีกันไว้ ด้วยชีวิต และเวลาที่ล่วงเลยไป
เหลือเชื่อไหมขับมา
กับ
จะมาเจอหมู่บ้านนะครับกลางหุบเขา
หัวใจ ของชายคนหนึ่ง เส้นทางนี้ ต้องมีทางที่ไป ต่อ
ลานจอดเนินเสาธงเดี๋ยวมาดูเนินเสาธงกัน อันนี้เข้าไปได้ไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับ ที่เห็นข้างหน้านี่คือค่ายทหารพม่านะ อันเดฟเห็นไหม
อ๋อนี่เหรอ
ครับ นี่ เขาจะใช้ไม้ลวกทำเป็นแนวกั้นแนวกำแพง เนี่ยยาวไปถึงนี่เลยนะครับ ด้านซ้ายมือของผมเนี่ย ที่เป็นไม้ไผ่เสี้ยมนะครับ นี่คือ ค่ายทหารพม่า แต่ตรงนี้ไม่มีการสู้รบกับกะเหรี่ยงมั้ง จะมีแต่แถวพุน้ำร้อน ตรงนี้ปีล็อก น่าจะไม่มีอะไรนี่นะครับ เนี่ย น่ากลัวไหม <laughs> เดี๋ยวเราก็จอดรถดูกันครับนี่ครับ ห้ามถ่ายวิดีโอเด็ดขาด อ๋อ no photo
โอ้นี่เหรอ
เออ สุดเขต
ฝั่งนู้นพม่า
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราลงจอดก่อน เข้าห้องน้ำก่อนไหม โอ้
เห็นธงมาสอง
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่างประเทศไปไหม อืม ห้ามบินโดรน ทางลงไปเนี่ย นี่เราเข้ามาในประเทศพม่าแล้วนะเนี่ยเดฟ เดี๋ยวตอนนี้ผมให้พี่เดฟเป็นพลขับแทนผม เดี๋ยวผมจะมีภารกิจ นะครับข้างหน้าเห็นไกลๆ ความยามมองลงมาตชดอยู่ข้างบน
โอ้อันนี้ข้างบนแล้ว
นี่นะครับ
มันก็ขึ้นทางนู้นแล้ว
ใช่ครับ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เดิน
จอดที่
แล้วเดินวนขึ้นมาเอารถ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน แผนที่ท่องเที่ยวชุมชนบ้านอีต่อง ไป เดินชมตลาด พัสดุเหมืองแร่ มาโนดไมนิ่ง วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะ ก็คนก็น้อย ก็ดีแล้วเรามาวันนี้คนน้อย นี่ก็คือตรงถนนคนเดินของบ้านอีต่อง
อยู่ข้างล่าง
อืม คลาสสิกเดียดูดิ อันนี้ก็เป็นร้านขายขนมนะครับ ขายของโชห่วย
อร่อยออก ทำดีๆเอาไหม อร่อยออก
อันนี้เป็นไม้อะไรครับพี่
ไม้มาจากพม่า
มันชื่ออะไรอะไม้อะ
น่าจะไม่แดงค่ะ
อ๋อไม่แดงเหรออ๋อตัวเท่าไหร่ครับม้านะครับ
ม้าตัวละ แปดร้อยสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็พันสอง
ไอตัวไหนแปดร้อยไอตัวที่ม้า กระโดดอะเหรอ
ม้ากระโดดนะพันสองจ้ะ
อ๋อ
ผู้ผู้การป้องกันข้อมูล ก็มาเข้าที่ตรงนู้นต่อไปเข้าตรงนู้นอีกทีหนึ่งสามรอบมาเข้าคนเดียว
เยอะมากเลย ครับ สะพานอีต่อง เป็น signature เลยครับ นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทด้านหลังสวยอยู่อันนี้ อ่างเหมืองแร่ เดี๋ยวเราจะเลาะริมอ่างไปเดิน ไปกันต่อครับ
สอง
ถึงประมาณ ไหนๆก็มาแล้วว่าจะไม่ไปไม่ไปอ่ะลุย ฐานปฏิบัติการช้างศึก เดฟลงก่อน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งลำก่อน รถมันหนัก เออ ขนาดเกียร์หนึ่งซ้อนสองขึ้นไม่ไหวเลยเวฟร้อยยี่สิบห้า ทางมันชันมาก
ถ่ายตอนตอน
ใช่ อึ๊บ โอ้ยกว่าจะถึงเด็บแย่ รถก็แย่ ใช่ เพราะตอนนี้เขากำลังสู้รบกันอยู่แล้ว อ๋ออยู่เบิร์มอยู่ร่องคูเลต เพื่อนเห็นไหมครับที่เป็นสีน้ำตาลบนสันเขาข้างหน้า นะที่เห็นไกลๆเนี่ยนะครับก็คือฐานทหารพม่า ครับที่เราผ่านกันมาเมื่อ สักครู่นี้ พอหลังสันเขานี้ลงไปก็จะเป็นดินแดนของประเทศพม่านะครับ ที่เห็นไกลๆนะที่ถนนนั่นคือถนนฝั่งประเทศพม่า นี่ครับอีกมุมหนึ่งนะครับ ด้านล่างขวามือของผมนะที่เห็นหลังคานั่นก็คือ วัดปิล็อก แล้วก็ที่เห็นธงชาติคู่ไกลๆนั่นคือช่องมิตรภาพ แล้วก็ที่เห็น บนสันเขาที่เป็น หลังคาสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนั่นคือฐานทหารพม่า คือเนี่ย อันนี้ก็คือเขาสันปันน้ำ คือน้ำไหลไปทางฝั่งนู้นก็เป็นดินแดนของพม่า หลังคาสีฟ้าแล้วก็เห็นถนนเนี่ย หมู่บ้านอีต่องนี่ก็คือหมู่บ้านอยู่ในหุบเขา อากาศดีครับอากาศเย็นหนาวครับ นี่คือเนินช้างศึก ฐานตชดหนึ่งสามเจ็ด ไปเดินทางกลับ